แน่ตามเขาอีกแล้วใช่ปะแอบชอบเขาตั้งแต่มัธยมจนมาเรียนที่เดียวกัน ยังไม่ได้จีบเขาอีกเหรอวะ ชีวิตมหาลัยมันสั้นนะเว้ย จะทำอะไรก็รีบทำเถอะอีกสี่ปีก็จะจบแล้ว
เอาเพื่อนวันนี้เราคงมีแต่นายแหละเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเราละ
ซ้ายทางนี้ซ้ายซ้ายทางนี้
ทุกคนฉันซื้อหนมมาฝาก
นั่งก่อนนะ
สวยกันเพียบเลย มาเดี๋ยวฉันช่วยติวให้ด้วยนะ
โหเพื่อนชายสวยและแสนดีขนาดนี้ทำไมโสดได้ไงเนี่ย
ขนาดแต่ไม่มีแฟนแล้วพวกฉันอ่ะจะมีแฟนไหมนะ
ไอ้โฮปจังหวะนี้แหละมึงต้องเข้ารีบไปเข้าไปทักทายนะเว้ย
จะดีเหรอวะ
แกแกผู้ชายตรงนั้นอ่ะมองพวกเราด้วยว่ะ
เธอใช่โฮปหรือเปล่าเราจำเธอได้
ว้ายตายรู้จักกันซะด้วยไม่ธรรมดานะเนี่ย
เชิญค่ะพ่อหนุ่ม
เฮ้ยทรายนี่เพื่อนเรานะชื่อเบส
เฮ้ยเพิ่งรู้เนี่ยว่าแกอยู่มหาลัยเดียวกันด้วย พวกแกพวกแก นี่โฮปเพื่อนเราสมัยเราเรียนนะ แต่ว่าอยู่คนละห้องนะ
เพื่อนห้องแกเอ้ยเพื่อนโรงเรียนแกนี่ก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย
แล้วนี่อยู่คณะมนุษย์เหมือนกันปะ
เปล่าเราอยู่สถาปัตย์อะนี่ไอ้เบสเพื่อนเราตั้งแต่ประถมแล้วอยู่คณะเดียวกัน
สวัสดีครับ เพื่อนโฮปสุดหล่อใจถึงพึ่งได้ อ๋อ แล้วมันก็ชอบน้อง
เฮ้ยไอ้เบสเรามีเรียนไม่ใช่เหรอวะคือเราไปกันนะทุกคน
ปล่อย มึงจะลากกูมาทำไมเนี่ย กูกำลังจะบอกทรายมันแล้วเนี่ย
ไม่เอาดิวะเกิดทรายมันชอบเราขึ้นมาจะทำยังไง
อืมมึงมัวรออะไรวะ มึงชอบเขาแทนที่จะบอกชอบเขา ระวังหมามันจะฆ่าไปแดกนะเว้ย
เก่งมากงั้นตอบไปหน่อยดิจีบสาวต้องทำยังไงวะ
เรื่องนี้นะ เชื่อมือข้าน้อยได้เลย ขอรับ
ความรักที่ฉันซ่อนไว้ไม่เคยบอกใคร เธออดใจได้ไหม ที่ฉันใกล้เธอ ใจสบสายตาก็ยิ่งหวั่นไหว มันยากเหลือเกินจะเก็บซ่อนความรักเอาไว้ แต่ความรักในใจของเธอที่ฉันรู้บ้างไหม โปรดบอกความในใจ ให้ฉันรู้ทีนะเธอ
อุ้ยอุ้ยจำอะไรเลยจำไม่ได้มันหนังจีนจริงเลย
ท่านมานั่งอ่านอะไรที่นี่ เวลาพลบค่ำงั้นหรือ ไม่กลัวโจรหรือท่าน เพียงแสงจันทราเช่นนี้ ท่านไม่ปวดตาหรือตาเฒ่า ว่าแต่ท่านกำลังอ่านอะไร ให้ข้ามอบดวงไฟให้หรือไม่ท่าน
ก็เห็นนี่ว่าข้าทำสิ่งใด
ข้าเห็นท่านกำลังอ่านหนังสือใต้แสงจันทรานี่ไง
ก็เห็นนี่ว่าข้ากำลังทำอะไร
งั้นหรือท่าน
อืม นี่เจ้า เจ้าเคยคิดหรือไม่ว่า เจ้าจะได้ครองคู่กับหญิงผู้ใด
ท่านท่านถามเช่นนั้นทำไมเหรอท่าน
งั้นเจ้ารู้ไหม ว่าในถุงนี้มีอะไร
ข้าไม่รู้ ในถุงนั้นมันมีอะไรหรือท่าน
สิ่งนี้ มันคือด้ายแดงแห่งโชคชะตา และเป็นหน้าที่ของข้าในการผูกด้ายแดงให้กับชายหญิงให้ได้ครองคู่กัน ไม่ว่าพวกเจ้าจะห่างไกลกันสักเท่าไหร่ แต่ในสักวันด้วยโชคชะตาของพวกเจ้า จะนำพามาให้พบกัน และข้าก็กำลังตรวจสอบให้แน่ใจ จากคัมภีร์นี้ ว่าข้าได้ผูกชะตาให้ทุกคนแล้วหรือไม่
แต่เท่าพูดอะไรเพ้อเจ้อมันจะเป็นจริงได้อย่างไรล่ะท่าน ท่านจะบอกว่าท่านเป็นเทพบันดาลให้ชายหญิงได้คู่ครองกันหรือ แล้วหากเป็นอย่างที่ท่านพูดจริง แล้วคู่ครองของข้าคือใครกันเล่า
เจ้าอยากรู้งั้นหรือ ข้าจะบอกให้ฟังเอง
บัณฑิตอย่างข้าก็ต้องเหมาะกับนางในตระกูลที่สูงส่งอยู่แล้ว ใช่หรือไม่ท่าน
หาไม่ เนื้อคู่ของเจ้าก็คือเด็กสาวสามขวบที่เป็นลูกของหญิงสาวตาบอดในตลาดยังไงล่ะ
ตาเฒ่าพูดอะไรเลอะเลือนข้าไม่เชื่อแน่
งั้นเจ้าก็คอยดูก็แล้วกัน
นี่เจ้า เจ้าจงไปจัดการหญิงตาบอดในตลาด และลูกของนางซะ
เฮ้ยมันจะดีเหรอวะ
เออดีดีวะ ไม่วันนี้แล้วจะวันไหนวะ มึงทำมาขนาดนี้แล้วอ่ะต้องวันนี้แล้ว
แต่ก็ยังไม่พร้อมอ่ะกูว่ากลับกันก่อนดีกว่า
เฮ้ยโห มึงอย่าป๊อตดิวะกล้าๆหน่อย
รู้จักอยากให้เธอรู้จักอยากเป็นคนรักเธออยากให้เธอได้หันมองแต่ว่าฉันคนธรรมดาไม่ใจร้ายถ้าได้ลองพบจะดูแลเธออย่างดี เพราะคิดว่ารักเธอหมดตัวเธอคงต้องใจอ่อนถ้างั้นฉันถามเธอสักครั้ง ขยับเข้ามาได้ไหมขยับมาใกล้กันขยับความสัมพันธ์มารักกับฉันนะเธอ ลองคบลองดูกันไหมขยับให้หัวใจเต้นตรงกัน เธอจะมีแต่ความสุขเธอจะมีแต่ฉันที่รักเธอ
ใช่เป็นแฟนกับเรานะ
โฮปเราขอบคุณมากนะ คือเราคิดว่า โฮปเป็นเพื่อนที่ดีสำหรับเรา แต่เรามีคนที่ชอบแล้วอะ โฮปยังเป็นเพื่อนเราได้ใช่ไหม คือ เราไปก่อนนะ
เฮ้ยโฮป มาได้ใช่ปะ เฮ้ยโฮป เฮ้ยโฮปมึงรอกูด้วยดิ เฮ้ยโฮปมึงไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรได้ไงวะ ตามจีบเขามาขนาดนี้ ยอมโดนที่บ้านด่าเพื่อมาห มามหาลัยเดียวกับเขา แล้วไงวะสุดท้ายเขาก็ไม่ได้ชอบกูอยู่ดี
ไม่เป็นไรเว้ย วันนี้เขาไม่ชอบมึงอ่ะ เดี๋ยวเขาก็คงชอบมึงเองแหละ มึงพยายามต่อไปดีวะ
กูทำไงอีกวะ กูทำทุกอย่างแล้วแบบที่มึงบอกนี่ไง
โอ้คือ
มึงไม่ได้ยินเหรอ เขาก็บอกอยู่ เขาเป็นคนที่ชอบอยู่แล้วให้กูทำไงอีกวะชีวิตไม่มีค่าอะไรเลย
มึงพูดอย่างนี้ได้ไงวะ มึงยังมีกูอยู่นะเว้ย กูไง กูยังเป็นเพื่อนมึงไงโฮป
เบสปล่อยกูอยู่คนเดียวได้ปะ
ไม่เว้ยโฮป กูเป็นเพื่อนมึงไง กูจะทิ้งมึงได้ไงวะ
กูไปไง
โฮปคือ
มึงไม่เข้าใจเหรอว่าการชอบเขาอ่ะ แต่เขาเขาไม่ชอบกลับมันเป็นยังไง
ทำไมกูจะไม่เข้าใจวะ กูนี่แหละ รู้ดีที่สุด
ยังไงวะก็ไม่เคยเห็นมึงแอบชอบใครเลยนี่
ทำไมจะไม่มีวะ มึงรู้ไหม ทำไมกูต้องมาเรียนที่เนี่ย ที่มหาลัยเนี้ย เพราะกูชอบคนนึงเว้ย เหมือนที่มึงชอบไง แต่กูรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้เว้ย แล้วคนอย่างกูอ่ะ ก็เจ็บใจไม่ต่างจากมึงหรอกไอ้โฮป
หมายความว่ายังไงวะ
โฮปคือกู กูขอโทษว่ะ
สิบสี่ปีผ่านไป เหวยกู้ได้รับราชการเป็นขุนนางใหญ่ และได้แต่งงานกับหลานสาวของผู้ตรวจการเมือง
และนั่นทำให้เขาได้พบกับความจริง ความจริงของโชคชะตาที่ยากจะเหลือเชื่อ
เจ้า รอยแผลที่คิ้วเจ้า เจ้าได้แต่ใดมา
พี่เหวยกู้ รอยแผลนี้ข้าได้รับเมื่อสิบสี่ปีก่อน เมื่อข้าเยาว์วัย ข้าไปเดินตลาดกับแม่นมตาบอดของข้า แต่แล้วก็ถูกชายผู้ร้ายไล่ฟันทำร้าย เคราะห์ดีข้าเอาตัวรอดมาได้
นี่เจ้า ตะเฒ่าผู้นั้น ไม่น่าเชื่อ เขาเขาพูดความจริงงั้นหรือ
สวัสดีทรายเป็นไงบ้าง
สบายดีแล้วโฮปเป็นไงบ้าง ตั้งแต่จบมหาลัยไปไม่ได้เจอกันเลย เห็นในเฟซได้เป็นสถาปนิกโครงการใหญ่ด้วยเราดีใจด้วยนะ
อืมขอบคุณนะ
ทราย
แล้ว
รีบไปกันเถอะ
ค่ะที่รักรอแป๊บนึง เออโฮปเราไปก่อนนะโชคดี
สวัสดีเช่นกันนะทราย
ขยับเข้ามาได้ไหม สัมผัสมารักฉันและเธอ ลอง
เธอจะมีแต่ฉันที่รักเธอ